ค่ะทุกคน ได้เวลาแกะกล่องกับกล่องรองเท้านะคะ อยู่ในกล่องมานานค่ะทุกคน <laughs> ไม่ได้เอาออกสักทีนะคะ อันนี้คู่นี้นางได้มาจากเมืองไทยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้ก็ยังอยู่ในถุงอยู่เลยค่ะ ยังไม่เคยใส่นะคะทุกคน นางจะแกะออกจากกล่องเอาเข้าตู้นะคะ ก็จะเอาไว้แบบนี้เลยนะจ๊ะ นางจะบ่เอาไว้เนาะ บ่เอากระดาษออกนะคะ เอายัดไว้เหมือนเดิม <laughs> แล้วก็อันนี้ค่ะ อันนี้ คู่นี้สวยมาก คู่นี้ใส่ออกงานค่ะทุกคน ใส่ดีมาก สวยค่ะ เดี๋ยวนางจะเอาเข้าชั้นวางของนะคะทุกคน มันหนูก็เอาหนังสือพิมพ์ยัดๆเข้าไป หนูย่านมัน อันนี้นะคะ อันนี้สีแดง สวยงามมากจ้า อันนี้ก็น่ารักไหมคะทุกคน ใส่แบบสบายๆ ส้นเตี้ย อันนี้ส้นสูงนะคะ ไม่ชอบเอากระดาษห่อไว้ นี่หนูใส่อยู่ครั้งหนึ่งมั้งนะ แกะ อะไรเอ่ย อ๋อ เป็นบูทยาวนะคะ อันนี้อ้าย ส่วนมากสิเป็นอ้ายซื้อให้นะ ตั้งแต่มาปีแรกนะคะทุกคน มาช่วงหน้าหนาวเนาะ อ้ายก็พาไปช้อปปิ้งร้านรองเท้านะ ได้มาแบบห้าคู่ ห้าหกคู่เลยนะจ๊ะ แบบว่าอ้ายบอกว่าเอาไว้ใส่แบบหน้าหนาวเนาะ มันจะมีใส่เดินเที่ยว ใส่เดินเล่น ใส่เดินออกกำลังกาย ใส่เดินแบบเดินชิวๆ อย่างประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบว่าช่วงหนูมาจนช่วงหน้าหนาวเนาะ เปิดทางใดอันนี้ อันนี้เป็นรองเท้าแต่งงานค่ะทุกคน <laughs> ไม่อยากจะให้ดูเลยอ่ะ ดูสิ นี่ค่ะ อันนี้รองเท้า อันนี้เป็นรองเท้าที่หนูใส่แต่งงานนะคะทุกคน แบบนี้แล้วก็จะเปิดข้างอย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ หนูเอาหนังสือพิมพ์ยัดใส่ กลัวมัน อันนี้ก็เป็นสีขาวนะ อันนี้ใส่อยู่สองครั้ง สามครั้ง มันก็ยังใส่ได้อยู่นะเนี่ย มันก็ยังบ่พังนะคะทุกคน ก็ยังดูดีอยู่นะจ๊ะ แล้วก็อยู่ในกล่องนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นกล่องรองเท้า หนูยัดใส่ถุงเลยเด้อจ้า ช่วงที่แบบย้ายบ้านเนาะ หนูก็เอามารวมๆ กันนะคะ อันนี้ก็อ้ายซื้อให้นะคะทุกคน แล้วก็มารวมๆ กัน อันนี้ใส่จนเยินแล้วจ้าเนี่ย อันนี้ใส่ดีแฮง มันส้นเตี้ย แล้วก็มีคู่นี้นะจ๊ะ คู่นี้ก็ใส่ดีค่ะทุกคน อันนี้ก็อ้ายซื้อให้ตอนมาปีแรกนะ มันวิ้งวิ้งวาววาวดีนะคะ ตรงนี้เป็นเงาเงา เฉพาะ ถ้าบอกว่าคุณสามีเนี่ยเบิดเงินกับรองเท้าเมียนี่เยอะมากเลยนะคะ ปี